สถานการณ์ไม่ปกติค่ะเขมรเติมกำลังทุกแนวรบยิงเปิดช่องบกโดนบังเกอร์เต็มๆค่ะวางเดิมพันชิงพื้นที่สูงค่ะ สถานการณ์ไม่ปกติแล้วค่ะแฉเขมรเร่งเติมกำลังทุกแนวรบตั้งแต่บุรีรัมย์ถึงสุรินทร์ค่ะยิงเปิดฉากช่องบกโดนบังเกอร์ทหารเต็มๆวางเดิมพันชิง2พื้นที่สูงค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาค่ะเวลาประมาณ 7:25 น.ค่ะกองกำลังสุรนารีได้รับการรายงานเหตุการณ์ระเบิดในพื้นที่ช่องบกบริเวณเนิน 469 ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะส่งผลให้กำลังพลค่ะได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งนายก็คือจ่าสิบเอกปรัชญาพิลาชัยค่ะตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่ 1 กองร้อยทหารราบ 6021 หรือว่า RDF ค่ะมีอาการบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดบริเวณแขนขวาโดยแพทย์ได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยระดับเขียวซึ่งไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ Facebook ธีรชาติอินตาค่ะได้โพสต์ข้อความถึงเบื้องหลังกรณีดังกล่าวระบุว่าล่าสุดผมได้รับรายงานยืนยันจากหน้าแนวชายแดนสถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชาไม่ปกติค่ะอย่างที่หลายคนคิดภาพที่เห็นในข่าวทั่วไปอาจดูเงียบสงบแต่ข้อมูลเชิงลึกชี้ชัดว่าเรากำลังขยับเข้าใกล้จุดปะทะระลอก 3ค่ะสัญญาณเตือนก็คือโอสเมดค่ะสั่งปิดตายอพยพด่วนเริ่มต้นที่หน้าด่านช่องจอมฝั่งกัมพูชาหรือชุมชนโอสเมดตอนนี้กลายเป็นพื้นที่สีแดงไปเรียบร้อยแล้วมีคำสั่งประกาศปิดตายห้ามชาวบ้านเข้าพื้นที่จนชาวกัมพูชาค่ะต้องแห่ขนของหนีกันกลางดึกทิ้งร้านรวงแบบไร้กำหนดกลับค่ะแล้วก็มีการวิเคราะห์หน้าแนวค่ะบอกว่าในยุทธวิธีนะนี่คือการล้างพื้นที่เพื่อเตรียมช่องทางให้อาวุธหนักเคลื่อนที่ได้สะดวกและป้องกันพลเรือนกีดขวางหากมีการเปิดฉากยิงอาวุธหนักใส่กันนั่นเองค่ะจากจุดปะทะช่องบกกับเกมยิงอย่างเชิงพิกัดที่เนิน 469 ค่ะแม้ฝั่งโน้นจะอ้างว่าเผาขยะแล้วระเบิดค่ะแต่ทางเรายืนยันชัดเจนว่ามันคือกระสุนปืนพอในทางทหารเรียกยุทธวิธีนี้ว่าการยิงอย่างเชิงเพื่อหาพิกัดเป้าหมายและทดสอบการตอบโต้ของไทยก่อนที่จะเริ่มระดมยิงจริงในอนาคตค่ะยุทธศาสตร์ล้อมกรอบค่ะทั้งแตกแต่ต้อง all in เพื่อชิงที่สูงคืนค่ะล่าสุดมีรายงานการเสริมกำลังเป็นแนวยาวตั้งแต่ช่องสายตะกูบุรีรัมย์ค่ะบีบมาจนถึงช่องจอมสุรินทร์หวังใช้จำนวนเข้าข่มเพื่อกดดันไทยให้คายพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างช่องคลาขมุงและช่องระยีคืนนั่นเองค่ะทำไมเขาถึงยอมเสี่ยงเพราะ2จุดนี้คือหลังคาบ้านใครยืนอยู่ตรงนั้นจะเห็นไส้เห็นพุงการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายหมดแม้กัมพูชาจะบอบช้ำจากรอบก่อนและเศรษฐกิจในประเทศกำลังแย่ค่ะแต่เขาก็จำเป็นต้องอออินชิงจุดนี้คืนเพื่อความได้เปรียบทางทหารและใช้สงครามเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศเขาด้วยแต่บอกเลยว่าฝ่ายเราตรึงกำลังเต็มพิกัดพร้อมบวกตลอด 24 ชั่วโมงค่ะส่วนการเฝ้าระวังค่ะสถานการณ์นับจากวินาทีนี้ไปคือช่วงเวลาที่ต้องตื่นตัวแต่ไม่ตื่นตูมขอให้ทุกท่านเกาะติดข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้และส่งกำลังใจให้รั้วของชาติหน้าแนวทุกคน ที่กำลังทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของเรา ผมจะยังคงเกาะติดสถานการณ์และเช็คข้อมูลกับสายข่าวหน้าแนวอย่างต่อเนื่อง หากมีความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ หรือมีการยกระดับสถานการณ์ในระดับถัดไปจะรีบนำเสนอข้อมูลเชิงลึกมารายงานด่วนให้ทราบทันที อธิปไตยเหนือแผ่นดินไทยจะไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้นแม้แต่นิ้วเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะนายวสวัสดิ์พวงพรศรีหรือกังฟูหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังค่ะได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมค่ะบอกว่าจังหวะที่เกิดเหตุได้ยินเสียงดังสนั่นจนทำให้สั่นสะเทือนทั่วบริเวณค่ะโดยปืนที่ยิงเข้ามาเป็นอาวุธใหญ่หวังผลการทำลายล้างและเชื่อว่าเป็นความตั้งใจยิงเพราะมีการยิงเข้ามาที่ฐานทหารในช่วงเช้าซึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนทำกิจวัตรส่วนตัวและไม่ได้มีการตั้งตัวที่สำคัญจุดที่มีการยิงเข้ามาคือบริเวณบังเกอร์ของทหารในฐานซึ่งขณะเกิดเหตุแม้จะวิ่งเข้าบังเกอร์แต่ก็ไม่ทันได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดค่ะและนายวสวัสดิ์ค่ะยังบอกว่าบริเวณจุดเกิดเหตุเนิน 469 ค่ะหากดูตามสภาพภูมิประเทศฝั่งตรงข้ามเนิน 469 คือบ้านเตโชมรกตฝั่งซ้ายเป็นศาลาตีมุกส่วนฝั่งขวาค่ะเป็นเนิน 745 จุดที่สูงที่สุดในบริเวณนั้นและไทยยังไม่สามารถเข้ายึดได้ค่ะแต่กัมพูชามีการสร้างถนนจนเสร็จตั้งแต่ปี 2563 และที่ผ่านมาก็พบว่ากัมพูชามีการเติมกำลังตลอดเวลาค่ะส่วนสาเหตุการยิงปืนคอเข้ามาค่ะเชื่อว่าเป็นการยั่วยุเพราะกัมพูชาก็คือกัมพูชาในขณะที่ไทยเคารพการหยุดยิง 100% ค่ะทั้งนี้จะเกิดการปะทะรอบ 3 หรือไม่คงเป็นการประเมินของกองทัพแต่ส่วนตัวภาวนาไม่อยากให้มีการปะทะรอบ 3 เพราะชาวบ้านค่อนข้างกังวลกับสถานการณ์ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ